สวัสดีค่ะทุกคนเขาบอกว่าช่วงนี้มีพายุเข้าใช่ไหมก็รู้สึกดีใจนิดนึงแต่ก็รู้สึกกังวลค่ะกลัวบ้านปลิวช่วงประมาณทุ่มนึงลมก็ค่อนข้างแรงก็จะต้องมาปิดกรงแล้วก็มาดูแมวนะว่าเป็นยังไงบ้างเจ้าเสี่ยวไปก็โดดลงมานั่งอยู่ข้างล่างเพื่ออะไรอะไปไม่กลัวบ้างหรอเมื่อคืนนี้ลมก็จะค่อนข้างแรงแต่ว่าฝนก็ไม่ค่อยมีกลัวมีฟ้าร้องแมวตกใจก็เลยต้องเอาผ้ามาคลุมหน้ากรงนิดนึงผ้าตัวนี้คือหนักมากเลยนะเธอดูลมพัดปลิวได้ขนาดเนี้ยถามว่ามีตัวที่แตกตื่นไหมฉันว่ามีเจ้าเสี่ยวไปตัวเดียวแหละที่แตกตื่นในกรงนะแต่ก็เป็นคืนที่ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะแม้ว่าลมจะแรงบ้างก็ยังอยู่โอ้สบายใจขึ้นเช้าวันต่อมาฉันแทบจะไม่เห็นแมวลงมาเดินข้างล่างเลยเนื่องจากว่าแมวบอกว่าแมวเห็นหมาแมวแล่นขึ้นเฮือนเบิดสุโตเลยไม่มีใครลงบ้านสักตัวจะมีแค่แบบขึ้นหลังคานี่แหละทุกคนก็จะมีเห็นแค่เจ้าเสี่ยวไปตัวเดียวโดดๆเลยแล้วก็ขึ้นมาข้างบนบ้านใช่ไหมเห็นเจ้าเสี่ยวไปมาอยู่ตรงนี้แหละถึงล่างตู้ลิ้นซักเนาะใกล้สายไฟเหลือเกินความปลอดภัยที่บ้านนี่ระดับดีเลิศมากค่ะและเจ้าเสี่ยวที่ผ่านไปค่อนข้างเร็วมองเข้าไปตกใจผีไม่ใช่ค่ะแมวแมวนั่นคือแมวนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เขาตัดสินใจมาอยู่ข้างบนบ้านกันทุกตัวนี่คือเกิดจากกลัวหรือว่าไม่มีที่ไปและเรื่องที่พีคในวันนี้ก็คือเรื่องของเจ้าเสี่ยฟูค่ะเสี่ยฟูก็คือหนีเข้ามานอนในกรงนะตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่ายครึ่งแมวทุกตัวนอนอยู่ข้างบนบ้านอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนิดนึงและพื้นมันเปียกเขารู้สึกว่ามันไม่สบายใจเขาอาจเลยจะอยากนอนอยู่บนบ้านใช่ปะแม่เล่าให้ฟังว่าตอนเช้าก่อนออกใส่บาตรนางก็กับข้าวออกจากตู้เย็นซึ่งมันเป็นแกงหน่อไม้และอยู่ในถุงไงทุกคนนางก็วางไว้ไม่ได้ห้อยไงทุกคนกลับมาแล้วไม่เจอเห็นอีกทีเจ้าเสี่ยฟูคาบถุงก็ลักกับพื้นขี้ดินนั่นแหละไม่รู้จะลักไปไหนแม่เห็นก็มาเก็บและเดี๋ยวนี้คือเอาไปแขวนแล้วเสี่ยฟูเห็นอีกค่ะตะปบถุงแกงแตกแม่ไม่ได้กินถุงแกงแตกก็จริงแต่ว่ามันอยู่ในถุงหิ้วแม่ก็ต้องเทจากถุงหิ้วลงมานางบอกว่าเสียดายมันสิบ่มีข้าวกินตอนเช้าเทออกมาได้นิดนึงเพราะว่ามันก็มีขี้ดินด้วยจะกินขี้ดินก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็คือมาคุยกับแม่ว่ามันจะเข้าไปทำไมเพราะว่าในถุงนะมันก็ไม่มีอะไรนอกจากแกงหน่อไม้ที่มัดถุงอย่างดีแล้วนะและที่ถ่ายนี่คือตอนประมาณบ่าย 3กว่าจับตัวเจ้าเสี่ยฟูดูรู้สึกว่ามันอุ่นๆหรือว่าแมวเราไม่สบายวะอ้าวแล้วนั้นไปทำอะไรขุดลุ่มโอ้ยถึงแกลุกเลยมันขุดแบบเมามันเหลือเกินอ๋อเขาทำการถ่ายทำค่ะทุกคนไม่ต้องแปลกใจหรอกอันนี้คือเรื่องปกติของแมวบ้านเราก็บาไซมีไม่ใส่ค่ะทุกที่คือห้องน้ำนี่คือห้องน้ำนะถ่ายทำเสร็จเขาก็ถมให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะไม่ต้องกังวลดูเจ้าเสี่ยวไปแป๊บเดียวเจ้าเสี่ยฟูหายนั่งอยู่ข้างกันดีๆหายได้ไงวะเมื่อกี้ใช่ไหมที่สงสัยว่าเจ้าเสี่ยฟูมันจะไม่สบายหรือเปล่าก็เลยมาจับตัวเจ้าเสี่ยวไปดูเจ้าเสี่ยวไปก็คืออุณหภูมิใกล้ๆกันนะเชื่อไหมมีสิ่งที่น่าสงสัยที่ไม่หายสงสัยสักทีเมื่อเช้านี้มันคาบถุงแกงหน่อไม้ไว้ทำไมอะพลังจิตต้องเข้าแล้วไหมอะไปขออนุญาตลาไปหาคำตอบก่อนนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายทุกคนคิดว่าทำไมคาบทำไมวะงงมาก